สวัสด,ดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอดไลค์ใน Facebook กันค่ะมาทำยังไงมาดูกันเลยนะคะก่อนอื่นก็เปิดแท็บขึ้นมาใหม่เลยค่ะแล้วก็พิมพ์คำว่า hey, m m k m m k i t ช h เ h e a d ค่ะจากนั้นคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์เว็บแรกตรงนี้ได้เลยนะคะหรือจะคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะและใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกง่ายมากๆเลยค่ะกรอกข้อมูลตามนี้เลยเ้ใช้อีเมลชื่อจริงนามสก,กุลรหัสผ่านแล้วก็อย่าลืมติข้างล่างสองช่องนี้ด้วยนะคะข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะหรือสมัครผ่าน Gmail ค <c oughs> ่ะก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะเนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะเราก็จะกลับออกไปแล้วคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลยค่ะมาเข้ามาแล้วนะคะนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะเราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะวันนี้ก็จะเลือกเป็น Facebook ค่ะกดหมู่ตรงนี้ค่ะเราก็จะเลือกเป็นบริการแนะนํานะคะ ส่วนบริการด้านล่างตรงนี้ค่ะสามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะที่เราต้องการได้เลยค่ะแต่ก็ดูข้างหน้าด้วยนะคะเพราะว่าอันนี้มีหลายบริการรวมกันเนาะวันนี้เราก็จะเลือกเป็นถูกใจโพสต์ค่ะตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะเราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเราเปิดโพสต์ขึ้นมาเลยนะคะโพสต์ต้องเป็นโพสต์สาธารณะด้วยนะคะเราคลิกเข้ามาที่เวลาของโพสต์ค่ะคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นามาใส่แถบตรงนี้เลยแล้วก็ใส่ปริมาณนะคะวันนี้ก็ใส่100ค่ะข้างล่างก็จะเป็นเวลาแล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดแล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลยค่ะมาขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะแสดงว่าเำาทการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะและสําหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือจํานวนเงินไม่พอก็สามารถทําตามขั้นตอนนี้ค่ะเราก็จะมาที่เมนูเติมเงินนะคะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีอยู่ทั้งหมด5ช่องทางด้วยกันค่ะช่องทางแรกค่ะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะเติมขั้นต่ำหนบาทสูงสุดไม่เกิน1 0 0 0 0แบาทต่อครั้งเมื่อเติม1,000บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่มอีก2%ด้วยค่ะเราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้นะคะแล้วก็กดเติมเงินตรงนี้เลยค่ะค่ะเราก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ ช่องทางต่อไปค่ะเป็นการโอนเงินแบบแนบสลิปทุกธนาคารค่ะเราก็สามารถคีค่จะลอกเลขบัญชีตรงนี้ค่ะแล้วก็ดําเนินการใน F แอปธนาคารของเราให้เสร็จสิ้นเลยนะคะเสร็จแล้วก็นําสลิปของเรามาใส่ข้างใต้ตรงนี้ค่ะแล้วก็กดยืนยันตรงนี้เลยอันต่อไปค่ะเป็นแอปอังเปา wallet ค่ะเราก็สามารถดําเนินการในแอปอังเปา wallet ของเราจนเสร็จสิ้นเลยค่ะเสร็จแล้วนะคะก็นาลิงก์ค่ะจากแอปอังเปา wallet มาใส่ข้างใต้ตรงนี้แล้วก็กดยืนยันตรงนี้ไปเหมือนเดิมค่ะอันต่อมาค่ะเป็นชิลเพค่ะเติมขั้นต่า20บาทสูงสุดไม่เกิน100,000บาทครั้ เมื่อเติม5,000บาทขึ้นไปรับุบอัสาเพิ่มอีก5%ค่ะเราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้นะคะเราก็มาเลือกวิธีการจ่ายของเราได้เลยอยากจ่ายผ่านทูมันนี่วอลเล็ตหรือแอปธนาคารต่างๆก็มีตามนี้ค่ะแล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยนะคะอันสุดท้ายค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะเป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะเราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านอาด้านล่างตรงนี้ค่ะแล้วก็ดําเนินการตามไปได้เลยนะคะส่วนด้านขวาตรงนี้ค่ะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองค่ะ ไปดูเมนูต่อไปกันค่ะไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะข้างหน้าตรงนี้ค่ะก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเราแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราหมดที่เราทำการสั่งซื้อไปทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะค่ะออเดอร์ของเราที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้ก็กําลังดําเนินการอยู่นั่นเองนะคะค่ะสําหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงก็สามารถติดต่อแอดมินได้2ช่องทางนี้ค่ะช่องทางแรกค่ะก็จะเป็นตัวช่วยเหลือค่ะช่องทางที่2ก็จะเป็นแอดไลน์ค่ะสามารถทิกงแอดไลนะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า ads c m p a i g ีดเหก็ได้ค่ะ เราช่วยเหลือก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะเราก็จะเลือกคําสั่งซื้อนะคะแล้วก็ใส่เลขออเดอร์เมื่อกี้ลงไปค่ะแล้วก็ใส่ข้อความแล้วกดส่งตัวตรงนี้ได้เลยค่ะเมนูต่อไปค่ะก็จะเป็นการแนะนําเพื่อนค่ะเราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะแล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะหากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะเราก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นอีกห้ด้วยนะคะและในตอนนี้ค่ะทางเว็บไซต์ก็สามารถดาวน์โหลดบนมือถือได้แล้วนะสามารถคลิกดาวน์โหลดตรงนี้เลยค่ะ หรือว่าจะเข้า Google p g e และ a อ p Store และวพิมพ์คำว่า k m MM m k h e c o m ก็ได้ค่ะค่ะแล้วก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันนะคะตอนนี้อยอดไลค์อยู่ที่112ไลคนะ์เนาะเดี๋ยวขอลีหน้าตอก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทางเว็บไซต์เขาดาเนินการให้ไหวมากๆเลยค่ะเราแทบไม่ต้องรอนานเลยนะคะขึ้นมาเป็น259เลยหากเกินไปนิดก็ไม่ต้องตกใจไปค่ะมันเป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองนะคะและทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์เคมเปิลคิดีเฮดค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะสําหรับวันนี้ใครสนใจเราแปะลิงก์ให้ไว้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะหากวันนี้ผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ